สวัสดีพี่น้องปองไปสุโภสุคนครับสบายดีทั้งต่างประเทศมาหอดจอดถึงแล้วแม่มันคือห่อนแท้เมืองขอนแก่น เบิงฟรีตลอดสอดเจียงมาก่อนนางหนามาซากะบ่ได้เบิงเพราะว่าสนามมันแคบมื้อนี้มีซอแอนอรดีไลฟ์สดในกลุ่มปิดเมา300แดดฮ้อนอุกอังเอาฝนสิตกบักกะบกสิลน ข้าวสาร มาทางในคือสดชื่นดีแท้วะ บ่ ยังบ่ฮอด
ไม่ล่ะ
ไว้นี่ไอ้
รถคันหนึ่งหลงหมด
รถคันหนึ่งมันหลง
บ้านคนละบอกว่าที่แยกวัดงานซื่อๆนี่นะ ลงไปแล้วมันขอถึงแล้วเห็นรถมาจอดอยู่เนาะนี่รถไฟเนี่ย รถบัสเลยเที่ยวยังรถบัสบ้านเขามาเลย
ลุงกงไม่ก็ได้ไอ้
เจ้ามาตอก
แม่ เป็นงานอีหยังนี่ งานบุญแจกเขา
นี่เพิ่นมาไปบวชแม่แล้วสากับ
แม่บัดนี้ผมสิประสานเจ้าภาพผมโทรไป20สายแล้วเจ้าภาพบ่รับสายผม
เด้มาไหนไปแห่มาไหน
มือแรงสิล่ำเชิญดวงวิญญาณบ่ มีเปิดงานบ่มีแพงเงินบ่
แม่ติด บอก
มาโจทย์
โอ้ยกระเบื้องหัวโคตรแน่
อยากได้น้ำแข็งพ่อแม่
อยากได้น้ำแข็งพร้อมแต่
น้ำแข็ง10 สอบถังจาก2 ใบเนี่ยมาลงขั้วเนี่ยเดี๋ยวหมอลำจ่ายเงินเองแม่หาไอ้เนี่ย
โอ้
ถ้าบอกเจ้าภาพให้เนี่ยคอยโทรไปเพิ่นบ่รับตั้งแต่เที่ยงแล้วคอยโทรมา
เพิ่นนั่นท่านแห่น่ะ
ถึง2 เบอร์
แม่ก็แห่อยู่แต่ว่าหมู่แม่แพงไว้แต่เบิ่งมาล่ำ
อ๋อ
เลยบ่เต้นแห่จ้าเดี๋ยวสิบอกให้อยากได้น้ำแข็ง10 สอบ
ถัง2 ใบ
ถัง2 ใบ
เดี๋ยวหมอลำจ่ายเงินเอง
หมอลำจ่ายเงินเองแล้ว
มีลำเชิญดวงวิญญาณบ่
บ่ค่ะ
บ่มี
จ้าบ่มีอยู่
ถามเพิ่นเบิ่งแม่
มันว่า
มีแพเงินบ่
อัน ผู้ใดสิขึ้นก็ขึ้นโลดอีกวนมันบ่ขึ้นมันว่าเดี๋ยวนี้มันหาย มันบ่ขึ้นแล้วมันบ่ขึ้นนั่นทั้งห้าน เมียเจ้าภาพเมียอันผู้
แม่นอยู่แม่บ่ขึ้นนั่นคือผู้รักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านกำนันเพิ่นสิกล่าวเปิดงานบ่
เปิดเดี๋ยวเซ็น ผู้ช่วยออกมาหาเด้อ
ได้ได้แม่ ผมอยู่นี่แหละให้เพิ่นมา
จ้าจ้าเดี๋ยวถ่ายอยู่นี่เด้อค่ะ
ได้อันดับแรกสั่งน้ำแข็งให้ก่อน
จ้า
มันสิบ่ได้สอดแจ้งเดี๋ยวมันฮ้อน
จ้าเดี๋ยวอีบอกเพิ่นให้
เอาถังน้ำเด้อสองใบ
จ้า
ผมโทรมาแต่เที่ยงแล้ว
จ้าจ้า
เพราะว่ามันนั่นไปไหน